เป็นจ่าสาร
ใครยังอ่ะ
มึงพวกกูอดหิวอดอยากทำเด
วิดีโอบอก
เก็บปัญญา
มึงดูหน้ากูดิไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอากูมาฆ่าชัดๆเลยหา
มึงนี่ปูยังคือ
มันเห็นแบบมือสภาพ
มันแต่ภาพว่าเกิด
มือสภาพข้างนอก กี่ไปบรรยายความรู้สึกดู
ขณะนี้เรากำลังเดินทางมาจากพระลานยาวนะครับ ลงมาเราไปปลูกต้นไม้กันมานะครับ แถวอำเภอเลิงนกทานะครับ บ้านหนองแคนน้อยครับ ตำบลหนองแคนน้อย อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ไม่รู้ทุ่งนาแถวนี้จะเป็น
โอ้ยมึงไงมึงชื่อแม่เนาะ
โอ้ยเป็นคำบอก
ผู้นึกภาพพลทหาร ประยุทธ์ปัญญาเลย
มันไม่ร้ายมันไม่ร้าย
ผู้ประกาศข่าวพลทหารประยุทธ์แก้วหาร นี่คือการเดินทาง ระหว่าง การไปปลูกป่า กรมป่าไม้ก็ขี่รถครับแต่พวกเราร16พัน2เดินครับทหารราบครับทหารราบตัวจริง
หาลาบตีนแพงมา
หารราบตีนแพง ขี่รถมาชั่วโมงงาน30 ชั่วโมง
เลยเหี้ย เลยเหี้ย
ก็ไม่ได้สิ อ๋อยาพี่ยา
ดูสภาพถนนครับ โอ้ สมบัติสมบันมากเลย ดูรถครับดูรถมาได้ครับ
มาได้คนเขามาได้
จีเบิร์ด
มา
ยิ้มใส่กล้องไง ยิ้มยิ้มเฮ้ยรอเถอะวะ
รอตาย
รอจริงเลยไอ้เหี้ย
รอตาย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอ้ยเอาไป
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ย
ความรู้สึก เหรอจีเบิร์ด
มา
สัมภาษณ์นะ
สัมภาษณ์อย่างนี้
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้มาปลูกป่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
คุณไปสัมภาษณ์คุณ สัมภาษณ์คุณ สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
ครับ ผมขอสอบถามความรู้สึกของคุณหน่อยครับวันนี้มาปลูกป่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผม
มีอะไรพูดเลย
เดี๋ยวนี้ผมรอเพื่อนครับ ไหนจะขายบ่อย